เขาบอกคอนโดเนี้ยห้องเนี่ย200 ล้านเลยค่ะทุกคน เราเตรียมหมูกระทะมากินที่นี่ด้วยค่ะ บน rooftop ชั้น 40 ของตึก Q1 เลยนะจ๊ะ
เขาไม่ได้จิ้มนะครับ เขาควักเหมือนตักขึ้นมา
แบบนี้เลย
Really? Okay. Cheers. Cheers.
มันเป็นวิวแบบ 360 องศาทุกคน Sky Lounge จริง ๆ เลยอะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับแท็บไปแล้วนะคะ ในช่อง Tabbii.K ร้อนมากเลยนะตรงเนี้ย แต่ดูวิวเมืองด้วยค่ะทุกคน วันนี้นะคะ แท็บพาเพื่อนๆมาคอนโดหรูใจกลางนานาเลยนะ เขาบอกคอนโดเนี้ยห้องเนี่ย200 ล้านเลยค่ะทุกคน เราเตรียมหมูกระทะมากินที่นี่ด้วยค่ะ บน rooftop ชั้น 40 ของตึก Q1 เลยนะจ๊ะ พาชมนิดๆหน่อยๆ แล้วเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วจะพาชมทั่วๆนะคะ facility เนอะก่อนที่เราจะไปกินข้าวนะคะ เรามีห้องสปานะคะ ซึ่งข้างๆห้องสปานะคะ เลิศหรูอลังการกว่านั้น ก็คือห้องออนเซ็นนะคะ ก็คือเป็นออนเซ็นส่วนตัวนะ แล้วดูห้องออนเซ็นของเรานะคะ แต่วิวปังมากนะพี่สาว ดูดิ
แต่นี่คือฟินนะ
ใช่ ห้องออนเซ็นเขาก็คือมี2ห้องนะ ตรงนี้ก็เป็นโซน reception นะคะ แล้วก็มีห้องที่แบบ
ไอ้ตรงนี้ก็
cool down เวลาออนเซ็นร้อนๆใช่ปะ เขาก็จะให้มานั่งพักในห้องแอร์เย็นๆเนาะ
เนี่ย
เป็นผ
พวกนี้เป็นผงให้เขา
งที่แบบผงหอมผงอะไรอย่างเงี้ยให้เราเลือกได้ว่าเราอยากจะใช้กลิ่นอะไรเนาะ
ให้เลือก
เดี๋ยวเรามาดูอาหารเราดีกว่าทุกคน นี่ คุณบิวนะคะ เจ้าเดิม ปังปุริเย่ไหมล่ะทุกคน
นี่ครับแดดแรงมากแต่เรามาหลบในร่ม
ซึ่งกินหมูกระทะแบบนี้นะคะ วิวปังๆแบบนี้นะคะ สปอนเซอร์ของเราก็คือคุณบิวแล้วก็คุณสเตฟานนะคะ
เจ้าแม่แห่งการจัดวางหมูกระทะที่น่ากินที่สุดในจักรวาล นี่ครับผมร้านนี้นี่บริการดีมากเลยสาวๆปิ้งให้ด้วย
วิวปังมากค่ะ หมูกระทะท่ามกลางวิว rooftop กรุงเทพ เขาก็เริ่มกันแล้วนะคะ เริ่มดิงดิงนิดหน่อย
เอาเฮ้ยแอบเหรอแอบเหรอ
แอบกิน
เป็นไง รส
กินแตกๆแบบนี้นะคะ เราจะกินนี่ค่ะ Amari SS นะคะ ตัวนี้ช่วยคุมหิวอิ่มไว block burn แป้งแล้วก็ไขมัน ที่สำคัญตัวนี้ยังช่วยลดโซเดียมนะคะ ไม่ว่าเราจะกินแบบผงชูรสน้ำจิ้ม หรือว่าหมูกระทะที่เขาหมักมา มันก็จะมีโซเดียมสูงใช่ไหม แต่ Amari SS เอาอยู่นะคะ เพราะว่าบล็อกโซเดียมแบบจัดเต็มเลย ตัวไม่บวมแน่นอนนะคะ ตัวนี้คือราคาน่ารักมากนะคะ ถ้าใครอยากได้นะคะ add ไลน์ไปเลยที่ @amariss นะคะ หรือว่าจะสั่งได้ในเพจ Facebook @amariss เหมือนกันนะคะ ลงไว้ให้ตรงนี้เลยเนาะ เพราะว่าของมีน้อยจริงๆ แล้วก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ใครที่อยากได้ต้องรีบไปสั่งเลย ซึ่งโปรโมชั่น Amari SS อะมีอยู่จุกๆเลยนะทุกคนไปดูได้ในเพจ Facebook หรือ IG นะคะ ขึ้นตามนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวกิน Amari SS ก่อนนะคะ ก่อนกินข้าวเนาะ ตัวนี้ปลอดภัยนะ เพราะว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ กินก่อนอาหาร 15 นาทีแต่ไม่ทันแล้วเพราะว่าหิว ตัวนี้ได้รับรองอย.ด้วยนะจ๊ะ อ่ะ กินข้าวกันดีกว่าค่ะมา
ไปสั่งกันเลยนะครับนี่
ระหว่างนี้นะคะ ก็จะดูวุ่นวายหน่อยนะคะ เพราะว่าเรามาอัดวิดีโอแบบ sharing สนุกสนุกเนาะวันนี้จริงๆ มันเป็นวันอาทิตย์ พอมันเป็นวันอาทิตย์เราก็เลยมีการปิกนิกกันเกิดขึ้น เพราะว่าเมื่อคืนเรา drinking กัน พอเรา drinking กันปุ๊บ plan มักจะเกิดตอน drinking ใช่ไหมคริสตี้ <laughs> คุณบิวจะเป็น next blogger นะคะก็คือ
เดี๋ยวไปตามไอจีก่อนเลยบอก
ใช่ไปตาม IG ไว้ก่อนนะคะ นี่ลงไว้ให้แล้ว แต่นางอ่ะถ้าบอกว่าให้นางอ่ะทำเป็นเหมือนสะใภ้เยอรมันเพราะแฟนนางเป็นคนเยอรมันใช่ไหม
Baby, come here please.
You go in the camera.
<laughs> เออโอเค เออ เป็นแม่บ้านเยอรมัน
This one.
เพราะว่าอัปเดตชีวิตไลฟ์สไตล์ว่าแบบเป็นแม่บ้านเยอรมันเป็นไงใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
มาเราเริ่มกิน กันก่อนนะคะ
Real life มาก อ๋อ
นี่ดูดูดูสวีทบีขอคำหนึ่งส
เอาได้
ิ
อื
งาม
มอืม
อร่อยมาก อันนี้คือสั่งมาจากต่อต้งนะคะ ให้ดูนะคะ
อุ้ยมันจุยซี่มาก
อันนี้ก็คือหมูสามชั้นแบบสามชั้นแบบจริงๆ
และฉ่ำมากค่ะ ดีจริงๆ
หมูสามชั้นฉ่ำมากแม่
ใช่คุณแท็บคุณแท็บไปรู้จักร้านนี้มาได้ไงคะ
search ในเน็ตแล้วก็เป็นร้านประจำที่แบบบิ๊กสั่งอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วผักแบบจัดเต็มมากเขาให้มาเซตเนี้ยรู้ป่ะเซตละเท่าไหร่เซตละ500เอง
เรามีเพื่อนสาวมาเพิ่มนะคะ
ไอโคเดซัน
เรามีเพื่อนสาวมาเพิ่ม
มาเพิ่มแล้วมาออกกล้องเลย
ฮัลโหล มากินหมูกระทะกันมาเร็ว
โอ้โห
โอ้เขามีปลาหมึกด้วยนะ สุกยังอ่ะ
สุกแล้วครับ
ปลาหมึกก็คือวงใหญ่มาก
มา เขาหมักดีอ่ะชอบอ่ะ
วุ้นเส้นผสมเห็ดเข็มทองนะคะ
Thank you.
เดี๋ยวเรากินหมูกระทะกันเสร็จนะคะแล้วเราก็จะพาไปดูห้องชั้นบนใช่ไหมบิว
อือหือ
สวยมาก Facility ที่นี่คือเลิศ
อยากซื้อนะแต่ราคาไม่ไหว
ราคาเริ่มต้น30 ล้านจนถึง200 ล้าน
เมื่อวานไปเจอ
Finish this first.
นี่โอ้ กระเด็น นี่นะคะ
There's so much more.
หมูหมัก
No, do finish this first.
แชร์แชร์
Yeah?
ชมพู
นี่เราชอบเบคอนเขามากเลยอ่ะเบคอนมันจะเค็มๆนิดนึงนะของเจ้าเนี่ย
เบคอนเขาอร่อยนะ
เพื่อนบ้านเธอไม่เคยเอาหมูกระทะมากินตรงนี้หรอก
ไม่มีค่ะ
จริงเหรอ
อันนี้ถ้าไม่ใช่ไอเดียคุณแท็บก็ไม่มีใครเอาขึ้นมา
ไอเดียคนเมาด้วยนะแม่พูด
อืม คือ drink กันอยู่แล้วเกิดไอเดียนี้ขึ้นมา ไม่แต่ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าเวลาจะใช้ common area อย่างเงี้ยเราได้ขอเจ้าหน้าที่แล้วบอกเจ้าหน้าที่จองเวลาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ต้องจอง แต่คือที่ฟินที่สุดของคอนโดเนี้ยก็คือว่า
คนอยู่น้อยมาก
มันอยู่น้อยมากแล้วพอคนอยู่น้อยปุ๊บคุณไปที่ไหนอะทั้งคอนโดคุณรู้สึกว่าแบบ
เหมือนเป็นเจ้าของคอนโด
มันเป็นเจ้าของอะ
ใช่ไหมบิว
ใช่ค่ะ
แทบไม่เจอคนเลยปะ
ไม่เจอวันๆไม่เจอใครเลยค่ะ
ไม่เจอใครเลย
ไม่มีเพื่อนบ้านด้วยค่ะ
คือวันเนี้ยพวกเราจะไม่ค่อยมองกล้องนะแอดมันแหละ
คุณปา
มองไปทางนี้นี่คือแบบ
บีอยากได้ตับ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 อ่ะ
ตับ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 อยู่ไม่ชอบตับย่างไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ชอบตับย่างแต่เวลาย่างแล้วชอบติดกระทะใครเป็นบ้างเวลาย่างตับแล้วติดกระทะก็เลยไม่ย่างแม่งแหละ นี่เบคอน ไปเลยค่ะอันนี้ก็มีนนะคะแต่ว่านางอยู่เชียงใหม่นะแต่ก่อนนางเป็นสาวกรุงแต่ตอนนี้นางเป็นสาวเชียงใหม่เปิดร้านอาหารอยู่ที่เชียงใหม่ชื่ออะไรคะ
Healthy จังค่ะ
Healthy จังนะคะเป็นอาหารอะไรบ้าง
เป็นอาหาร healthy แต่ว่าไม่ boring นะคะ
healthy แต่ไม่ boring ใครอยู่เชียงใหม่
ได้ค่ะ
Grab ก็มีเนาะ
คุณเพนด้า
Foodpanda Grab Food กระทะฝั่งนี้ก็คือเบคอน
ระวังนะคะ
ฝั่งนี้ก็คือหมูนุ่มหมูกระทะจริงๆอ่ะยืนกินมันกว่าเนาะ
ไปเปิดร้าน
มึงใช่ไหม
จริงๆอ่ะการย่างหมูกระทะต้องยืนย่างนะเพราะว่า
หมูกระทะยืนกิน
ใช่
มันง่ายกว่า
ใช่ใช่มันเป็นอารมณ์นั่นแหละเวลาแบบยืนอืม
อารมณ์ หูนี่คำนี้นะจะให้ดูนะคะก็คือกินเบคอนแบบจุกๆแต่เราไม่กลัวเพราะเรามีอมรี SS นะ มา เบคอนแบบจุกมาก
อะไรกัน
Good.
อืม
Okay. Cheers.
ร้อนนะน่ะ
คือทุกคนต้องสังเกตเวลา Tabbii จิ้มน้ำจิ้มนะครับเขาไม่ได้จิ้มนะครับเขาควักเหมือนตักขึ้นมา
แบบนี้เลย
I gotta go and do trailing food after this.
Really?
Yeah.
โอเคเดี๋ยวขอตัวไปไลฟ์ใน Facebook Page ก่อนนะคะใครที่ยังไม่ได้ตามเพจแท็บนะคะก็ไปตามได้ที่ Tabbii ก้องธรณินเนาะในนั้นอ่ะก็คือจะไลฟ์พูดคุยกับเพื่อนๆแบบกินข้าวไปด้วยกันอะไรอย่างงี้ด้วยกันเนาะยังไงก็ไปตามกันหน่อยนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาพาเดินดู Facility ในนี้ว่ามันปังแค่ไหนทุกคน
ล่าสุดน้ำซุปหมดจ้า
น้ำเปล่าเข้าแล้วค่ะ ไหนบอกอิ่ม
<laughs> กินอร่อยมากจนน้ำเปล่าหรอ
ไหนบอกอิ่มแล้วไง
มาเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ Facility ชั้นบนนะคะ นี่ก็คือ Sky Lounge ส่วนตัวของเรานะคะเราสามารถ book แล้วก็ใช้ห้องนี้ได้เลยอะ แล้วก็มีโต๊ะพูลค่ะ
นี่คือไม่ต้องแทงพูลแล้วดูวิวอย่างเดียว
ใช่ อันนี้ก็คือลิฟต์ขึ้นมาถึงเลยทุกคน
คือใครที่อยากเดินก็คือ
ใช่ อู้ อันนี้ก็คือกระจกใช่ลืมดูดิเห็นปะ กระจกเดิน ตรงนี้ก็จะเป็นวิวฝั่งสวนเบญเหรอคุณโอ๊ค
มาดูดิเนี่ยไม่เคยคิดเลยนะว่าแบบ ทะเลไอ้แม่น้ำทะเลสาบในสวนเบญอะ
ใหญ่ขนาดนี้
ใหญ่ขนาดนี้มันใหญ่มากเลยนะ
ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะ drinking ได้อะไรได้เนาะแล้วแต่พวกเรา มันเป็นวิวแบบ360องศาทุกคน Sky Lounge จริงๆเลย ตรงนี้ก็มีห้องน้ำเหรอ
ไม่แล้วคือโถส้วมต้องแบบหลุดออกมาจากแบบว่าหนังอวกาศอะไรสักอย่างนึงอะดู
ก็คือเป็นระบบนี้ทุกห้องเป็นอย่างนี้นะใช่แล้วมันอุ่นด้วยทุกห้องเป็นอย่างนี้ห้องเพื่อนแทบก็เป็นอย่างนี้
เขาเรียกว่าอะไรอุ่นตุด
คือวิวแบบปังมาก
มีผีเสื้อมาด้วยหนึ่งตัว
นี่เดี๋ยวเราจะมาดูห้องสปากันนะคะ ห้องสปาก็คือเลิศมากทุกคน แล้วคือวิวคือข้างนอกก็คือปัง มาเดี๋ยวเราจะพามาดูสระว่ายน้ำกันนะคะ ก็คือใหญ่มาก ซึ่งข้างๆสระน้ำนะคะก็จะมีเป็นห้องนั่งเล่นแบบใหญ่มาก ดูดิมองไปก็คือสระว่ายน้ำนะคะ เลิศปังมากที่สำคัญเดี๋ยวจะพามาดูตรงนี้นะคะ คือทุกที่ในนี้ไม่มีความร้อนมีแอร์หมดทุกที่ค่ะเดินมาต่ออีกนิดนึงนะคะอันนี้เป็นห้องประชุมก็คือคุณสามารถจองห้องนี้ได้เลยถ้าคุณจะใช้นะคะ สามารถจองได้แล้วเขาก็จะมาคลีนให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูห้องน้ำ ตรงนี้นะคะชั้นนี้ ปังมากทุกคนเป็นชักโครกห้องอาบน้ำอยู่ตรงนี้นะแล้วที่ปังกว่านั้นค่ะพี่สาว ก็คือ อ่างจากุซซี่ค่ะซึ่งสามารถเปิดแล้วก็เห็นวิวเมืองได้เลยเนาะแต่จากุซซี่นี่ก็คือแบบเลิศอะ ห้องฟิตเนสก็คือใหญ่มากนะทุกคน อันนี้ฝั่งนู้นก็จะเป็นห้องโยคะค่ะ โอเคเมื่อกี้หลังจากว่ายน้ำนะคะเราก็กลับมาที่ห้องเราแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบนะคะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะนิดนึงนะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไปละจ้าบ๊ายบาย